วันนี้รัฐบาลได้นำคณะทูตานุทูต ผู้ช่วยทูตทหารและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ เพื่อไปสังเกตการณ์เห็นข้อเท็จจริงชนิดที่ว่าเห็นด้วยตาฟังด้วยหูของตัวเอง จากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งภารกิจครั้งนี้กระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทย และกรมประชาสัมพันธ์ทำงานประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิด โดยกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางเชื่อมต่อเครือข่ายสื่อทั่วโลก เปิดพื้นที่ให้รายงานโดยตรงจากพื้นที่จริง พร้อมถ่ายทอดสดการแถลงสถานการณ์ชายแดนผ่านทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ครับ ไม่ว่าท่านจะใช้แพลตฟอร์มไหน search คำว่ากรมประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่ในนั้นไปเลือกดูกันได้นะครับ ซึ่งทางรัฐบาลไทยเน้นย้ำว่าไม่มีการบิดเบือน ไม่สร้างภาพลวง และไม่ใช้ข้อมูลเท็จ แต่ว่าให้โลกเห็นด้วยตาฟังด้วยหูจากข้อเท็จจริงในพื้นที่ โดยเฉพาะความเสียหายของบ้านเรือน โรงเรียนและโรงพยาบาล ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนถึงการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลจากฝ่ายกัมพูชา